แจมกลับบ้านแล้วเหรอ อ๋อไม่ใช่แจม ใช่แจมไหม
แว่นไม่ได้ใส่
ปาไม่ใส่แว่นขอโทษ
แต้มขึ้นไปนานมากแล้วค่ะ
อ้าวเหรอคะ
นี่เป็นลูกโป่งที่ซื้อมานานมากแล้วจากร้านที่โลตัสใช่ไหมเป็นร้าน ขายของจิปาถะทีนี้เราสงสัยมากเลยว่าเวลาเป่ามา มันจะออกมาเป็นรูปร่างไหนคะ เพราะว่ามันกระหย่อยกระหย่อยแบบนี้เอาไปกี่ลูกดีคะป๊าป๊าเอาไปหมดเลยนะแม่ดึงให้มี5ลูก5สี
หมดเลย
น้องพี่วันนี้เป็น <laughs> อุ้ยดูแต้มดิ
เล่นลูกโป่งกันไหมจิ๋ว
ค่ะ
เฮ้ย
ปากม่วงเลยปากม่วงปากม่วง
เดี๋ยวยังไม่ลงเลยแต้มขึ้นแล้วเหรอ
แต้มเขาหนาว
ไปเล่นลูกโป่งกัน
เล่นลูกโป่งอะไรคะ
ไป
เป่าแบบ
กระเป๋าเล่นเฉยๆ เฮ้ยจิ๋วเป่าแล้วมันออกที่หัวมันไม่ออกที่ปลายอะ แคมูลเป่าลูกโป่งให้หน่อยกลัวแตกมันไม่ยอมบานปลายอะแคมูล
ดึงก่อนนะ
เจ้าแตม ไม่เหรอ
อ้าว แล้วแม่จะเป่าได้เหรอ คุณมันเลอะปะ
โอ้แต่มันสวยมากแคมูลมันเป็นเกลียวเห็นไหม
มันเป็นเกลียว
แคมูลผู้เก่งกล้าสามารถ ไม่ออกปลายแคมูลไม่ออกปลายทำไงดีคะ แคมูลต้องใช้มือบีบแคมูลใช้มือบีบไล่ไป
จริงเหรอ
ปาลูกแคมูลทำได้เออ
ไม่ได้หรอกมันต้องใช้เครื่องอ่ะไม่งั้นต้องอาจจะเป็นหน้ามืด
อ๋อแคมูลต้องจับไอ้ตรงนี้ก่อนมั้ยแล้วให้มันบานปลายก่อนใช่ไหม
ยังไงนะ
ขยำตรงหัวไว้ก่อนให้มันบานปลายอ่ะ
แปลว่าอะไรอ่ะมันไม่ไปอ่ะ
ตอนเป่าอ่ะ
อ่ะตาดึงให้
ดึงก็ช่วยอ่ะ เนี่ย
ไปไหม
ไม่ไป
ไม่ได้ต้องใช้เครื่องมันไม่มีแรง
แต่ลองลูกอื่นสิลูกอื่นลูกอื่นลูกอื่น
มันไม่มีแรงพอเพราะว่ามันยาวมากปกติลูกโป่งที่ยาวๆอ่ะใช้ปากเป่าไม่ค่อยได้
เออค่อยๆมาครับมุน ค่อยๆมานะค่อยๆมานะ เออค่อยๆมานะเฮ้ย เสียว จิ๋วมาดึงให้แคมูลก่อนเร็วมา
มันแตกก็โป๊ะแค่นั้นเองกลัวอะไรมันก็แค่โป๊ะมันไม่มีอันตรายอะไรนี่คะ จะดึงไปไหนแม่จะตกน้ำอยู่แล้ว
อ่ะ
เดินเข้าไปอีก
ฮะ เรียมือขอได้ไหมคะ
ไปช่วยแคมูลหน่อย นี่ช่วยแคมูลดึงหน่อยแล้วมาจิ๋ว เออเฮ้ย
ชัวร์ค่ะงั้นตาที่หนูดึงหนูเป่าไม่แตกหรอกไม่ดัง
ให้แคมูลทำไม่ได้หรอก เดินตามทำไมเรา <laughs> ยืดสิ
พอยังอ่ะ
ยัง
เหนื่อยมากนะหน้ามืด
แจมกลับบ้านแล้วเหรอ อ๋อไม่ใช่แจม ใช่แจมไหม
แว่นไม่ได้ใส่
ปาไม่ใส่แว่นขอโทษ
แต้มขึ้นไปนานมากแล้วค่ะ
อ้าวเหรอคะ เราไม่ลงมาอีกเลยเหรอ
โอ้เขาไม่ค่อยสบายน้อง เริ่มหนาวแล้วก็มีอาการง่วงเล็กน้อย
เยี่ยมมากแคมูลเยี่ยมมาก แคมูลเก่งที่สุดในโลกเลย อีกนิดเดียวแคมูล เฮ้ยน้องเกดมาแล้วน้องเกดมาช่วยดึงหน่อยเกด มาช่วยดึงหน่อยเร็ว
โอ้ยหน้ามืดมาก
ช่วยดึงหน่อยค่ะเร็ว
สวัสดีอะไรอยู่เหรอคะ
นี่เขามียูนิคอร์นมาด้วย
อ๋อมีแน่หายไปตั้งนาน แม่แอนปากใช้ปากเปล่าอยู่
ใช่เอาปากเปล่าบ้างไม่มีเครื่องเป่า
เกรซมาช่วยดึงหน่อยได้ไหมเกรซโอ้ย มันปุบเลยแคมูลน่ากลัวมากเลยดิ
ได้แล้วค่ะ
เออ
เย้ โหเหนื่อยมาก
อยู่ๆมันก็ปุบมาเลยอ่ะ โอ้ย แคมูล
เป่าตั้งนาน
แคมูล
เป่าตั้งนานนะ
ทำไมแตกอ่ะ
ตอนมัดอ่ะมันคงตึงมากไงมันเลยแตกตรงเนี้ย
โอ้ยแคมูล
พักก่อนนะอย่าเพิ่งเป่านะเข้าไปพักก่อนนะมืด
เอาลูกโป่งมาด้วย ลูกโป่ง
เฮ้ยใหญ่แล้วใหญ่แล้วใหญ่แล้ว
เป่าค่ะ
แคมูลไอ้ลูกโป่งนี่มันแบบว่ายังไม่สำเร็จสักทีอ่ะ
ยังพยายามกันอยู่ค่ะจริงๆแล้วถ้ามีเครื่องสูบฟุ๊บฟุ๊บฟุ๊บอย่างนี้น่าจะเร็ว
ไม่จริงอ่ะสูบปุ๊บมันก็แตกสิ
หรอ
มันมาป่องตรงปากเห็นไหม
ตรงนี้มันจะตึง
อ๋อนี่จิ๋วใช้วิธีค่อยๆไล่โอ้โอ้
นั่นไง
เดี๋ยวยืดไปปลายก่อนลูกยืดไปปลายเยอะก่อน อย่าไปยืดตรงโคนนะยืดเฉพาะตรงปลายอ่ะเออคนถ่ายไม่ไหวไป
ทำไมอะคะ
น่ากลัวมาก เฮ้ยเป่าเก่งยังไง นะ
แป๊บเดียว แต่ก็ไม่เป็นไรจะขอให้ได้สุดเถอะ
แค่มันโอ้
อีกแล้ว
จบกันทำไมมันอาจจะไม่มันเปราะบ้างก็ตึงไม่มากนะเนื้อมันก็หนานะมันแตกง่ายจังเลยอ่ะ
ตกใจมาก
<laughs>
อดเล่นเลยไม่เป็นไรลาไปก่อน
ลาไปก่อนค่ะ
ลาไปก่อนอย่าลืม
กับลูกโป่ง
subscribe กดไลค์กดแชร์
ลูกโป่งที่เป่ายากสุดในโลก
แตกทุกลูก